ครับ สวัสดีครับ นี่ก็คือเพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนที่อยู่ข้างหน้าของผมนะครับ วันนี้เขากลับมาซ้ำรอบที่สองนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำชื่อครับผม
อ่า ชื่อใหม่เพิ่งหมอเพิ่งเปลี่ยนให้
อ่า อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็ชื่อ ชื่อใหม่ชื่อนิธิพัฒน์
อืมนิธิพัฒน์
ช่วยนาค่ะ
ครับผม ก็ชื่อเล่นก็ได้ครับชื่อ
ชื่อฟ้าค่ะ
อ่า คุณฟ้า พี่ฟ้าเนาะ ก็ก่อน ก่อนอื่นเลย รู้จักกับเพจหมอปุณได้ยังไงครับ หรือมีคนแนะนำ
อ่า มี มีคนแนะนำค่ะ ก็คือไปทำผมแล้วพี่ร้านทำผมเขาแนะนำมา
อืม
ก็เลยศึกษาประมาณเกือบปี
เกือบปีเลยเหรอครับ <chuckles>
ก็เลย ใช่ เพราะมันมีเยอะใช่ไหมคะ
จะดู
ก็
ดูจากรีวิวเหรอครับ หรือว่าดูยังไง ดูการ
อ่า เข้าไป search เข้าไปในเฟซบุ๊กค่ะ แล้วก็เห็น เห็นหมอชอบทำบุญอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมครับ
ชอบปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะขับรถไปเพชรบุรีเองเลย
ครับผม
ก็ไปสักที่นู่นนะคะ
เมื่อ เมื่อวันที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณวันที่สิบกรกฎา
สิบ กรกฎาคม
ใช่
แล้วก็พอหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างครับ พอสักครั้งแรก
อ่า พอสักมาใช่ไหมมันก็เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะก็เลยเอ๊ะเงิน <chuckles> เงินเงินที่เราจะกินอีกสองเดือนนะเพราะว่าทำงานในห้างมันเงินมันจะหมดใช่ไหมคะก็เลยกังลังเลนู่นนี่นั่น
ครับผม ก็คือห้างมันปิดเหรอครับ ห้างอ๋อห้างสั่งปิด
ใช่ห้างมันปิด ช่วงโควิดที่ปิดห้างอะค่ะก็เลย
อืมครับผม
เอ๊ะจะเอายังไงดีสรุปอยู่ดีๆอะค่ะเงินมันมันก็เข้ามาเองภายในอาทิตย์นั้นนะโดยแบบไม่คิดว่าเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่เราไม่ทราบเลย
อืม ครับผม
ใช่ก็เลยอ่ะขึ้นบ้านไปไปเจอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็อ่ามีเงินเข้ามาในบัญชีเรื่อยๆมีคนอุปถัมภ์อะไรอย่างงี้ใช
อาครับ อืม อ๋อครับผม
่นั่นแหละค่ะก็ก็งานเป็นเซลล์ใช่ไหมคะเงินอ่ามันก็ได้ยอดเรื่อยๆอะไรนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนก็เลยแนะนำเพื่อนนะคะเขาเห็นเขาก็เลยไปสักคนหนึ่ง
ครับผม ครับ อะฮะ ครับ
อ่าเป็นเพื่อนที่ทำงานก็มาสักกับหมอเหมือนกันใช่
โอเคครับ อยาก
เขาก็ดี
ครับ เดี๋ยวยังไงฮิมให้พี่ฟ้าครับ ฝากถึงคนที่กำลังลังเล
อ่า
ที่กำลังที่จะเหมือนกำลังศึกษาเพิ่งรู้จักอะไรเงี้ยครับ
ก็คือ ถ้าถ้าใครอยากแบบกำลังมีปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการงานการเงินนะคะก็คืออันนี้ประสบการณ์ของตัวเองเลยก็คือให้ให้เข้ามาศึกษาก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้
เนาะ ในเพจเนาะ
ใช่เพราะว่าใน Facebook ก็ได้ค่ะแต่ว่าเห็นใน YouTube ก็มีไลฟ์มีอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ลองมาศึกษาดูแต่ว่ารู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆก็เลยต้องมารอบสอง
โอเคครับ เนาะ ครับยังไงคลิปนี้จะเป็นสะพานบุญครับ
ใช่ ค่ะ
ให้กับทุกๆคนที่ได้เปิดมาดูนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ ยังไงฮิมอนุโมทนาบุญด้วยครับ
ค่ะ
เนาะ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ